ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ โดยการนำของนางวชิราภรณ์ สังแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ ขอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม พ.ศ. 2569 ดังนี้ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ดำเนินการจัดการเรียนการสอนการพบกลุ่มนักศึกษาในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ในพื้นที่ทั้ง 8 ตำบล ระหว่างวันที่ 7 และ 8 มกราคม 2569 นางวชิราภรณ์ สังแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ พร้อมด้วยข้าราชการครูและครูศูนย์การเรียนรู้ตำบลละ 1 คน เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพครู ด้านการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ณ โรงแรมริมปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 7 มกราคม 2569 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ จัดโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีนายกฤชกร ชวติ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จ เป็นประธานในการดำเนินโครงการ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 9 มกราคม 2569 โดยการนำของนางวชิราภรณ์ สังแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ พร้อมด้วยคณะครูบุคลากร จัดโครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี วิถีประชาธิปไตย ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ ระหว่างวันที่ 12 และ 13 มกราคม 2569 นางวชิราภรณ์ สังแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมโครงการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการจัดทำผลงานและการยื่นขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะตามหลักเกณฑ์ PA ผ่านระบบ DPA ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ณ บ้านสวนสุมแซง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม วันที่ 19 มกราคม 2569 นางวชิราภรณ์ สังแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ มอบหมายให้ นางจิตสนา สุนทศักดิ์ และนางสาวสุรีพร แก่นพุทธ ครูศูนย์การเรียนรู้ เข้าร่วมโครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ณ ห้องประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 20 มกราคม 2569 โดยการนำของนางวชิราภรณ์ สังแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ พร้อมด้วยคณะครู บุคลากร และนักศึกษา เข้าร่วมโครงการแข่งขันกีฬา สกร.ร้อยแก่นสารสินเกม ครั้งที่ 4 โดยมีนายกองเอกเสนี มโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีเปิด ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคาม วันที่ 23 มกราคม 2569 นางวชิราพรสังแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ มอบหมายให้ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 8 ตำบลดำเนินการจัดกิจกรรมสอบกลางภาค ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 โดยมีคณะนิเทศติดตามสนามสอบจากหน่วยงานต้นสังกัด นำโดยนางอุทัยวรรณบัวพันธ์ ครูศูนย์การเรียนรู้ และนางสาวธันวรัตน์กัลยาณมิตร นักจัดการงานทั่วไป ออกนิเทศติดตามสนามสอบศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 8 ตำบลในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ กลุ่มงานส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ 5 มกราคม 2569 ห้องสมุดประชาชนอำเภอสมเด็จ ได้รับมอบหนังสือสื่อจากนางนิตยาสงวนสัตว์ และนายประเวศ เสนาะเสียง ประธานหน่วยกู้ภัยอโศกสมเด็จ ที่บริจาคหนังสือให้กับทางห้องสมุดประชาชน เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ทำการคัดแยกและนำไปหมุนเวียนบ้านหนังสือชุมชน เพื่อให้บริการแก่ผู้มารับบริการต่อไป วันที่ 7 มกราคม 2569 ห้องสมุดประชาชนอำเภอสมเด็จ จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 ในรูปแบบออนไลน์ผ่านแฟนเพจ Facebook ของห้องสมุดประชาชน วันที่ 9 มกราคม 2569 คณะครูบุคลากรรับมอบของขวัญของรางวัลเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 จากพระครูปริยัตยาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอสมเด็จ เจ้าอาวาสวัดมัชฌิมาวาส ตำบลหนองแวง อำเภอสมเด็จ วันที่ 12 มกราคม 2569 นางวชิราพรสังแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ มอบหมายให้ นางสาวนุจรีศรีบัว บรรณรักษ์ เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต สกร.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวาปีปทุม และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม งานตามนโยบายและจุดเน้น ในระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 มกราคม 2569 นางวชิราพรสังแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ มอบหมายให้ นางสาวสุรีเพิ่มศิลป์ ครูศูนย์การเรียนรู้ และนางสาวณัฐธิดาพรเวียงศรีมา ครูผู้สอนคนพิการ เข้าร่วมจัดนิทรรศการกิจกรรมงาน Sweet Heritage สืบสานตำนานขนมไทย หลักสูตรขนมข้าวตอกโบราณ ณ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์คลองเตย กรุงเทพมหานคร งานภาคีเครือข่าย ในวันที่ 5 มกราคม 2569 โดยการนำของนางวชิราพรสังแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร จัดกิจกรรมเปิดป้ายหมู่บ้านไม่ขายเสียง จำนวน 4 ตำบล ได้แก่ตำบลสมเด็จ ตำบลศรีสมเด็จ ตำบลหมู่ม่น และตำบลหนองแวง อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 6 มกราคม 2569 โดยการนำของนางวชิราภรณ์สังแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิต เนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และร่วมบริจาคโลหิต ดวงตาและอวัยวะ ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 6 มกราคม 2569 นางวชิราภรณ์สังแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ มอบหมายให้ นางสาวผกาพันธ์จันทแสง ครูชำนาญการ นางแววตาถวิล ครูศูนย์การเรียนรู้ และนางสาวนุจรีศรีบัว บรรณรักษ์ เป็นตัวแทนสนับสนุนของรางวัลเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 ณ เทศบาลตำบลสมเด็จ วันที่ 7 มกราคม 2569 นางวชิราภรณ์สังแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ มอบหมายให้ นางสถาพรสอนสำริดครูศูนย์การเรียนรู้ นางสาววิริยามิคะ ครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชน และนางสาวนุจรีศรีบัว บรรณรักษ์ ร่วมจัดกิจกรรมทำริบบิ้นไว้อาลัยในงานมหกรรมรวมผลคนชนเผ่า สร้างสุขภาพดีวิถีชาวตำบลมหาชัย ณ เทศบาลตำบลมหาชัย อำเภอสมเด็จ ในวันที่ 16 มกราคม 2569 นางวชิราภรณ์สังแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากร ร่วมกิจกรรมวันครูครั้งที่ 70 ประจำปี 2569 ภายใต้หัวข้อแก่นสาระ พระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดิน ณ หอประชุมอเนกประสงค์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ และรับรางวัลครูดีศรีสมเด็จ ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จ อำเภอสมเด็จ ในวันที่ 23 มกราคม 2569 นางวชิราภรณ์สังแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ ได้มอบหมายให้ นางสาวทิติมาเทียนไทยสงฆ์นักวิชาการศึกษา และนางสาวสุรีเพิ่มศิลป์ครูศูนย์การเรียนรู้ เข้าร่วมจัดกิจกรรมการประเมินมาตรฐานและประเมินคุณภาพสถานศึกษา โดยมีกิจกรรมการสอนทำริบบิ้นไว้อาลัย และกิจกรรม DIY ทำได้ให้เลย พวงกุญแจจากลวดกำมะหยี่ ณ โรงเรียนชุมชนบ้านบอนวิทยา ตำบลลำห้วยหลัว อำเภอสมเด็จ วันที่ 28 มกราคม 2569 นางวชิราภรณ์สังแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ ได้มอบหมายให้นางสาวผกาพันธ์จันทแสง ครูชำนาญการ เข้าร่วมประชุมตามโครงการนำเสนอผลการจัดเก็บ และรับรองคุณภาพข้อมูลระดับอำเภอ ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอสมเด็จ อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ ขอขอบคุณค่ะ